สารนี้ถึงพี่ตู่อะพี่ นะครับพี่ในฐานะที่พี่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับพี่ ผมเป็นรุ่นน้องพี่ครับ พี่ เรื่องที่พี่ต้องรีบทำเร่งด่วนที่สุดคือเรื่องความสุจริตนะครับพี่กำจัดการทุจริตของพี่นะครับ พี่ต้องทำโดยด่วน นะครับเรื่องที่แย่ที่สุดคือเรื่องอ่าไมโครโฟนราคาหนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากเพราะว่านะครับพี่การจัดซื้อจัดจ้างซึ่งผิดระเบียบนะครับผิดระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการพัสดุพศสองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสามสิบห้าเนี่ยมันชัดเจนแน่นอนนะครับไม่มีการประกวดราคาไม่มีการตกลงราคาแต่ว่าให้บริษัทเอกชนเข้ามาทำการติดตั้งก่อนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากพี่เป็นความผิดที่ชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยพี่ต้องตัดไฟแต่ต้นลมครับหม่อมหลวงปนัดดาเนี่ยพี่เขามีตำแหน่งเป็นถึงปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีและดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมถามพี่ว่า ความรู้ระดับเนี้ย มาพูดทำนองนี้มัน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 เป็นแสดงความ ไม่มีความรู้หรือว่าตั้งใจที่จะโกงพี่ ความน่าเชื่อถือของพี่เนี่ยถ้าเกิดพี่จะปกครองประเทศต่อไปเนี่ยพี่ตู่พี่ต้องทำเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับไอ้เรื่องอื่นที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไม่ว่า จี ที สองร้อยไม่ว่าบอลลูนนะครับที่บินไม่ขึ้นเนี่ยพี่เรื่องนี้หรือว่าไอ้สติงเลหรือค่าเบี้ยเลี้ยงพลทหารเนี่ยมันมันเป็นเรื่องเล็กน้อยพี่นะมันไม่ใช่เล็กมันไม่ใช่แค่เล็กน้อยอย่างเดียวเท่านั้นนะมันเป็นเรื่องที่พี่ไม่สามารถก้าวล่วงไปได้แต่ตอนนี้ความรับผิดชอบพี่เต็มเต็มนะครับพี่ถ้าพี่แก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้พี่อยู่ไม่ได้ผมเตือนในฐานะที่ผมเป็นน้องของพี่นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สามสิบหกพี่นักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบสอง พี่อย่าให้ผมต้องดูถูกพี่ไปมากกว่านี้เลยพี่นะครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับ